มารออยู่ทำไมไม่มาถ่าย
สวัสดีครับเพื่อน FC โชคดี ชาแนลนะครับก็ต้องขออภัยนะครับคลิป ผมเสียดายคลิปหนึ่งนะครับที่ไม่ได้มาถ่ายน้องแอนนะครับหลังจากที่นัดน้องแอนไว้ ปรากฏว่าเลขที่น้องแอนจะบอกเราก็ถูกเต็มๆนะครับ น้องแอนถือว่าเป็นคนที่เซ้นส์ดีคนหนึ่งนะครับตอนนี้ก็กำลังก่อไฟนะครับก่อไฟทำกับข้าวใช่ไหมฮะ
ทำกับข้าวค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาย้อนดูว่าทำไมเราถึงพลาดโอกาสงวดนี้ไปนะครับเพื่อน FC ผมก็ต้องขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับว่าที่ไม่ได้มาถ่ายน้องแอนเนาะหลังจากนัดกันไว้เนาะน้องแอนเนาะ
ใช่ค่ะ
มันมืดวันนั้นมืดไปหน่อย
เราแต่งตัวสวยเราไม่มาค่ะ
<laughs> งวดที่แล้วน้องแอนถูกเนาะ
ถูกค่ะ
ถูกตัวไหนนะครับบอกเพื่อน FC นิดนึง
ถูก18ค่ะล่าง
อ๋อได้ 18ล่างเนาะอ๋อก็ได้ทั้งลอตเตอรี่แล้วก็อย่างอื่นด้วยเนาะ
ใช่จ้ะ จ้ะได้อย่างอื่นด้วย
ครับผมแล้วก็ถือว่าหลายงวดแล้วที่น้องแอนได้ต่อเนื่องเนาะได้มากี่งวดแล้วเนาะ
3 งวดจ้ะ
3 งวดนี่คือ
3 งวดติด
3งวดติดเนาะแต่จริงๆได้ตั้งแต่งวด97มาเลยเนาะ
ได้ตั้งแต่97ตั้งแต่97ลงมาเลยก็เรื่อยๆ
97เรื่อยๆมากบ้างน้อยบ้าง
เรื่อยๆ ส่วนมากได้ลอตเตอรี่เยอะ
โอ้ลอตเตอรี่97นี่ก็ตั้งแต่งวดวันที่1 กุมภาเนาะ
ใช่ค่ะ ได้เยอะ
ครับเพื่อน FC ต้องบอกอย่างนี้ครับน้องแอนเป็นคนที่บางทีก็ไม่ต้องฝันเนาะ
ไม่ฝันไม่ใช่เลขฝัน
ไม่ใช่เลขฝันแต่เป็นคนเซนส์
แต่ ชอบมีเซนส์
งวดก่อนที่เราจะมาถ่ายเอ้ยไม่ใช่มาถ่ายนัดกันว่าจะมาถ่ายน้องแอนบอกผมว่าฝันดี มีคีนเอาทองมาให้
ฝันด ทองมาให้แต่ว่าไม่ตีเลข
อ๋อไม่ตีเป็นตัวเลข
ไม่ตีเป็นตัวเลขแต่ว่าจะเลือกที่เลขที่ชอบ
เลขที่ชอบแล้วก็ออกด้วย
ใช่ค่ะ ออก
คือตอนนั้นที่เรา
ทุกงวด
คุยกันก็คือว่า ฝันว่าผู้ชายมารักสองคน
มารักสองคน
แล้วปืนมาให้
แล้วคนหนึ่งเอาปืนมาให้
พี่ก็ตีเป็น85แต่น้องแอนตีเป็น18 ใช่ไหมน้องแอนบอกว่าชอบ
ใช่ ก็คนก็อีกคนหนึ่งเขาชื่อนังไง
อ๋อชื่อนางเอาปืนมาให้
ใช่
อ๋อนางก็หนึ่ง
นังก็หนึ่งปืนก็แปดแค่นี้แหละ
อ๋อ ก็ฟันธงแค่นี้ง่ายๆเองนะเพื่อน FC
ใช่
แต่เราก็พลาดโอกาสแบบยังไม่น่าเชื่อนะฮะถือว่า เอาเดี๋ยวขอย้อนไปดูงวด ที่ฝันก่อนหวยจะออกฝันกลางวันน่ะ นะงวดนั้นน่ะที่ได้ 3 ตัวนะ
อ๋อที่ไอ้ 270 นั้นใช่ไหม
โอ้มีควันนะ ใช่ใช่2ออก270น่ะ
270ฝันว่าไปซื้อลอตเตอรี่สี่ใบ
อันนี้ฝันตอนกี่โมง
ตอนน่าจะ9 โมง 10 โมงนี่แหละ
แล้วไปนอนอะไรช่วงนั้นหรือว่ายังไม่ตื่น
เหนื่อย
อ๋อเหนื่อยคือมัดไหมนะครับเพื่อน FC
ทำงานเหนื่อย
เขาทำงานนะเนี่ยดูคุณแม่โอควันนะครับเพื่อน FC คุณแม่ก็ ภาษาอีสานเขาเอิ้นอย่างเนาะฟันหูกเนาะ ฟัน นี่นะครับตอนนี้กำลังก่อไฟนะครับเพื่อน FC
กำลังก่อไฟทำกับข้าว
คือทำแบบบ้านๆเราเนาะเตาแก๊สก็มีเนาะ
ใช่งวดจะถึงนี้ก็ฝันดีแล้ว
งวดที่จะมานี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ฝั
เดี๋ยวเราจะมาตามเดี๋ยวขอย้อนดูงวดที่ออก270น้องแอนฝันว่าอะไรฮะ
นว่าไปซื้อลอตเตอรี่สี่ใบ
4 ใบ
ได้072
072
ใช่แต่ก็เลยซื้อว่าเอ๊ะ072 72ไม่น่ามาน่าจะ207
อ๋อ207เดี๋ยวนะเพื่อน FC ควันฮะ นี่แต่ว่าหวยออก270ใช่ไหมงวดนั้น
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เพื่อน FC ไม่ใช่งวดนี้นะ72งวดนี้มันออก72เดี๋ยวจะสับสนกัน
ใช่ใช่ใช่
งวดที่ออก270น้องแอนฝันช่วง9
ใช่ค่ะ
โมง 10 โมงนะครับ
แล้วก็ไลน์ไป
เลือก อ๋อนะครับก็นะแล้วก็คือแบบแต่แปลกคนมาฝันตอนเช้าตอนกลางวันนี่ไม่ค่อยมีนะ เนาะ
ไม่มีค่ะช่วงนั้นมันน่าจะเป็นช่วงที่ ไม่รู้มันเหนื่อยเนาะ
อ๋อเหนื่อยทำงานกลางคืนเนาะ
ใช่เหนื่อยแล้วก็เลยนอนงีบ
ครับ อ๋อ
งีบหนึ่งแล้วก็ฝันว่าได้ไปซื้อลอตเตอรี่4 ใบ
อ๋ออ๋อสี่ใบเลขอะไรนะศูนย์
เลขท้าย072
อ๋อ072แต่ปรากฏว่าออก
ไอ้รอบนั้นเลขฝัน
อ๋อเลขฝันเนาะ
แต่รอบหลังๆนี่เลขเซนส์
เซนอย่างเดียวเลยแต่56นี่ได้จากลูกชายด้วยคือยังไงฮะ
ใช่ใช่ 56นี่ลูกชายบอก
อ๋อลูกชายบอก
ถามเขาเขาบอก
เขาบอกเองเลยนะฮะโอ้ถือว่าเป็นคนมีเซนส์เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
เอานะครับก็ต้องขออภัยเพื่อน FC นะครับที่แอดมินก็ มีธุระและไม่ได้มาถ่ายทั้งที่นัดกันไว้แล้ว
ใช่นัดกันไว้แล้ว
เพราะว่าเราชอบแบบเลขเนี้ยคนมีเซนส์นะถือว่า น้องแอนนี่เป็นคนที่มีเซนส์ดีอ่ะเป็นคนเซนส์ดีเซนส์แรงแล้วก็
เซนดี
คือชอบอะไรคือมั่นใจเลยนะกล้าว่าผม
ชอบตัวเดียว
ชอบก็ชอบตัวเดียวไม่มีหลายตัว
แล้วก็หาคู่จับเอา มันก็เป็นไปตามนั้น
แล้วก็เป็นตามที่ชอบ
ไม่ต้องกลับเลย
ไม่ต้องกลับ18ก็18เลย
18คือ18
และแอดมินก็ได้อานิสงส์ด้วย <laughs> วันนี้ ก็ขอบคุณมากแอดมินก็ได้นะครับแต่ว่าเสียดายขออภัยเพื่อน FC ที่แอดมินไม่ได้มาถ่ายนะ
ถ้าได้มาขายก็น่า จะได้กันเยอะ
ไม่คือนัดกันแล้วไงนัดกันแล้วแต่ว่าแอดมินก็ติดธุระแล้วก็มาบางทีก็มืดค่ำแล้วก็ไม่สะดวก
ใช่ ใช่ใช่ ก็รอค่ะไม่เห็นมาค่ะไม่เห็นมาเลย
รออยู่เนาะ นะ โอกาสน้อยมากนะครับที่ว่าคนมีเซนส์คนฝันแม่นจะให้เราถ่ายนะเพราะบางท่านก็
ใช่ค่ะ ไม่ให้ถ่ายนะ
ไม่ให้ถ่ายเลยนะ
ปกติไม่ให้ถ่าย
เขากลัวเลขเขาเคลื่อนนะเขาไม่ให้ถ่ายเลยนะเพื่อน FC เป็นเรื่องจริงนะครับบางคนนี่ฝันแม่นมากๆแต่เขาไม่บอก เดี๋ยวนะจริงๆเป็นเรื่องจริงแล้วก็ อ่ะแต่ไม่เป็นไรแต่งวดนี้ก็ถือว่าเริ่มมีเซนส์มาแล้ว เนาะ
เริ่มมี
อ๋อเริ่ม
ลางดีตั้งแต่หวยออกแล้ว
ฝันแล้วใช่ไหมฝันแล้วใช่ไหม
ฝันแล้วสองคืนติดแล้ว
โอ้แต่คือ
ฝันดี
น้องแอนเป็นคนฝันเงี้ยฝันไม่เห็นเลขหรอกแต่รู้ว่าฝันดี
แต่รู้ว่าฝันดีแล้วก็
แล้วก็จะมีโชคด้วยแหละ
อีกสัก3 ถึง 7 วันก็จะรู้ว่าตัวเองชอบตัวไหน
อ๋อ
มันจะเป็นอย่างนั้น
จะเป็นอย่างนี้ตลอดเนาะแล้วก็มีโชคตลอด
ใช่ ใช่แล้วก็จะ ไม่ค่อยอยากจะพูดออกไป
อ๋อไม่ค่อยพูดเนาะ
ถ้าจะให้ก็ใบ้ให้อย่างเดียวก็
ใบ้ให้อย่างเดียวแต่งวดที่แล้วก็บอกว่าชอบเลขนี้18
ใช่ ชอบหนึ่ง
ชอบ1
ก็บอกอยู่ว่าหนึ่งชอบ
ทีแรกแอดมินก็ไม่เชื่อแต่พอดี
ไม่เชื่อ
คนฝันแม่นอีกคนหนึ่ง บอกเลขนี้มาก็เลยแบบโอ้ได้อานิสงส์นะ
ใช่
ก็ วันนี้เดี๋ยวขอบคุณน้องแอนมากเดี๋ยว
ค่ะ
เราจะมาตามกันนะครับเพื่อน FC นะฮะถือว่าวันนี้เป็นคลิปหลังหวยออกแล้วกันนะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราจะกลับมาตามแล้วก็ขอยังไงก็น้องแอนก็แบ่งปัน กับเพื่อน FC เนาะ ก็ถือว่าบางทีไม่ฝันแต่เซนส์ใช้อาศัยเซนส์อย่างเดียวเลย
แต่เซนอาศัยเซนมั่นใจก่อนก็ได้
อ๋อครับ
เดี๋ยวจะ
ครับ
ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเคนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะนะครับเพื่อน FC ก็ เดี๋ยวเราจะมาตามกันนะครับ แต่เสียดายมากนะครับแอดมินต้อง กราบขอโทษจริงๆเลยนะฮะที่ไม่ได้มาถ่ายให้แล้วเลขน้องแอนก็เข้านะครับ เข้าเต็มๆเลย เลขตัวเดียวด้วยนะครับ โอ้ต้องขออภัยอย่างสูง อันนี้มาถ่ายให้รู้เพื่อจะได้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาตามกันนะครับใกล้ๆวันแล้วกันนะครับเพื่อน FC วันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>